ถ้าตำแหน่ง X เปลี่ยน คลิปนี้จะจบ Minecraft เอาชีวิตรอดไม่ธรรมดา สัตว์สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเหมือนเดิม Mix สองแปดศูนย์สอง นะครับ แหม สัปดาห์นี้ก็หายกันไปนานนะครับสำหรับเอาชีวิตรอดไม่ธรรมดา ว่างทำคลิปก็ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับ พวกวันจันทร์ถึงศุกร์ก็วันละคลิปไปก่อนนะครับ อ่า ก็ห้ามตำแหน่ง X เปลี่ยนใช่ไหมครับ X ก็คือตำแหน่งด้านหน้าสุด ก็ต้องขอทดสอบก่อนนะครับว่ามัน X หรือเปล่านะ อือหือ อันนี้ X นะครับ แล้วกูจะออกจากบ้านยังไง เดินหน้าถอยหลังอย่างเดียว โห กูจะออกจากบ้านยังไงเนี่ย ตกไปก็เจอเบอร์รี่ อืม เอช ก็เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ เมื่อกี้ อือหือ แล้วกูจะทำอะไรได้เนี่ย แล้วกูจะกลับเข้าบ้านยังไง ขุดทิ้ง ขุดบ้านทิ้ง อือหือ ไม่รู้เลยวันนี้จะทำอะไรดีเนี่ย เออ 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 ขวานไม่มี ทุบเอาเอง โอ้ย กดผิดอีก ตอนนี้ตอนกลางคืนด้วยนี่หว่า ถ้ากูนอนตำแหน่งก็เปลี่ยนนะดิ งั้นทำเหี้ยอะไรดีเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดินตรงไปเรื่อยๆ ไร้จุดหมาย ไปสำรวจภายนอกบ้างนะครับ ตรงนี้มีหมี เดินตรงๆไว้นะครับ ตรงนั้นมีสเกเลตัน ระวังรอบตัวด้วยนะครับ